ผมขอถามว่าตกลงเนี่ยนายกเขาจะเอาด้วยไหมเนี่ย Travel Bubble เพราะว่าเมื่อเมื่อเช้าผมอ่านโพสต์ Facebook ของคุณหมอธีระวรธนรัตน์
อืมอืมอืม
ซึ่งคุณหมอธีระในโพสต์ Facebook เตือนว่าดูท่าทางเหมือนกับว่ารัฐบาลนี้จะเดินหน้า Travel Bubble
อืม
ซึ่งคุณหมอธีระเขาเตือนว่าอันนี้ประชาชนต้องทำใจแล้วต้องเตรียมความพร้อม
อืม อืม
แล้วจะต้องการไม่ตกกันเองในประเทศ เพราะว่าระลอกสองมาแน่
อืม
ซึ่งผมเนี่ย ผมเชื่อคุณหมอธีระแล้วหมอเลียบ เพราะว่า
อืม
ความที่ผมไม่มั่นใจกับฝีมือรัฐบาลนี้เนี่ย
อืม
ผมเกรงว่าพอเขาทำ Travel Bubble เนี่ย
อืม
แล้วมันจะระบาดระลอกสองจริงๆไง
อ่า
แล้วเดี๋ยวรอบสองเนี่ยนะ เขาก็จะหันมาล็อกดาวน์ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนรอบแรกเพราะว่าเขาเขาไม่
อืม
เขาไม่รู้วิธีอื่นเขาจะทำอย่างนั้นไงเขากลัว
อ่า
ผมไม่กลัวไงผมผมโอเคกับ
เออ
Travel Bubble แต่ว่าผมกลัวล็อกดาวน์
อ่า
เพราะฉะนั้นผมจะเชียร์หมอธีระแล้ว
ผมขออนุญาตที่ผมไม่เชียร์และผมไม่เห็นด้วยและผมก็ไม่เชื่อ
<laughs> เดี๋ยว แต่แกเตือนด้วยความเป็นห่วงนะ
แกเตือนมาหลายรอบแล้วเตือนว่าจะมีผู้ป่วย
ครับ
สามแสนห้าหมื่น คนกลางเมษายนซึ่งไม่มี
โอเค
เตือนว่าถ้าหากเปิดเมืองแล้วจะมีผู้ป่วยตามมาเยอะแยะก็ไม่มีผู้ป่วยเป็นศูนย์มาสองเดือนแล้ว แล้วก็ตอนนี้บอกว่าเตือนว่าระบาดรอบสองจะเกิดขึ้นแน่ๆวันนี้ก็ยังไม่มีการระบาดรอบสองถึงแม้จะมีข่าวเรื่องซูดานข่าวเรื่องที่อียิปต์เนี่ยก็ไม่มีเพราะฉะนั้นวันนี้จะบอกว่าต้อง
อืม อียิปต์อียิปต์อียิปต์ อ่า
หยุดทำ Travel Bubble นะไม่งั้นจะมีปัญหาแน่ผมไม่เชื่อผมเรียนตรง
เฮ้ยแต่ว่าเชื้อในต่างประเทศเนี่ยมันมีอยู่เยอะจริงไง
ๆอ้าว
ก็คือหมายว่าทหารไทยไปฝึกอ่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดคนน่ะกลับมาเนี่ยติดมาเก้าคนน่ะ
อ่า ใช่ไงแต่
ที่ผมกลัวคือผมกลัวเมืองนอกไง
แต่ว่าคนจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องสิบสี่วันไงทำ Travel Bubble ก็ต้องมีมาตรการอะไรก็ต้องต้องมีการเช็คตั้งแต่ก่อนมาเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็อาจจะต้องแบบให้อยู่ในพื้นที่กักกันกำหนดไว้ถ้าหากสมมุติว่ามาจากประเทศที่ไม่มีการระบาดนักอาจจะสั้นหน่อยแต่อย่างมาจากอเมริกาเงี้ยมาจากฮาวายอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาต้องสิบสี่วัน
ก็ต้องเช็คเหรอ
มันทำได้มันมีมาตรการที่ทำได้
บิ๊กบิ๊กบิ๊กตู่ก้าวด้วยกับ Travel Bubble เหรอ
ก็ต้องถามว่ากล้าไหมกับเศรษฐกิจที่จะมันพังลงไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ
คือมันต้องแลกไงมันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีอ่ะเพราะฉะนั้นจะเอาประเภทเป็นศูนย์ไปเรื่อยๆกับเศรษฐกิจพังพินาศจะเอาแบบไหน
ครับ โอเคจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องพวกนี้สำคัญกว่า ใครมาเป็นรัฐมนตรีเยอะเพราะว่ามันคือนโยบายพื้นฐานเลยที่จะนำมาสู่ความเชื่อมั่น
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็นำมาสู่เม็ดเงิน เม็ดเงินที่จะทำให้มันกลับมาสะพัดอีกครั้งในเศรษฐกิจหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ครับ